ช่วงเช้าตรู่ของวันนี้เนี่ยนะครับเมื่อมีการเปิดปฏิบัติการของทางตำรวจกองปราบนำกำลังเข้าไปเนี่ยนะครับบุกจับกลุ่มเสี่ยโป้ตอนที่กำลังไลฟ์สดด้วยเนี่ยนะครับโอ้โหไปกันแบบชุดใหญ่เลยอ่ะกองปราบชุดหนุมานเลยเนี่ยนะครับไปยังบ้านพักที่อยู่บนถนนเพชรเกษมซอย สี่สิบสี่เนี่ยนะครับเขตภาษีเจริญก็เป็นบ้านพักของเสี่ยโป้เพื่อที่จะนำตัวไปสอบปากคำเพราะว่าถูกออกหมายจับนะครับในข้อหาร่วมกันโฆษณาชักชวนให้ผู้อื่นเล่นการพนันออนไลน์รวมถึงข้อหาสมคบกันให้มีการเล่นการพนันออนไลน์นะครับ ก็อย่างที่ทราบกันนะครับเสี่ยโป้เขาก็มีชื่อเสียงทางด้านนี้กันมาก่อนหน้านี้ก็เป็นข่าวดังในหลายครั้งเนี่ยนะครับอยู่ในหน้าสื่อกันโดยตลอดซึ่งการจับกุมครั้งนี้เนี่ยนะครับเป็นการจับกุมในคดีที่เกี่ยวข้องกับการพนันออนไลน์ก็จะสอดคล้องกับสิ่งที่ตอนนี้เขากำลังปราบปรามอย่างหนักเรื่องของการเล่นการพนัน
ย่าไปย่าไป มีเท่าไหร่ปล่อยออกมาครับช่วงนี้ ไม่ต้องเขินไม่ต้องอายเรียกน้ำย่อยกับพวกเราไทยรถแห่ยาวๆครับ
พี่ว่าเพื่อการทำงานที่สะดวกครับ
ขออนุญาตพี่ไลฟ์สดถ้าเกิดมีของกลางขึ้นมาผมเป็นประชาชนเล็กๆเพื่อเป็นความชอบธรรม